สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ กับคุณปาจรีสวนสินพงษ์และดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐมอลตาประเทศขนาดเล็กที่มีความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองศูนย์ ถึงยังท่าอากาศยานนานาชาตินครแฟรงก์เฟิร์ต สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นางนงนุชเพชรรัตน์ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นายเจริญรัตน์ชิมสำราญ กงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตและภริยา ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตและคู่สมรส เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทลูฟฮันซ่า เที่ยวบินที่ แอล เอช หนึ่งสองเจ็ดหก เสด็จพระราชดำเนินต่อไปสาธารณรัฐมอลตา ใช้เวลาบินประมาณ สองชั่วโมง สามสิบ นาที ถึงท่าอากาศยานนานาชาติมอลตา นายจุมพลมนัสช่วง เอกอัครราชทูตณกรุงเอเธน ผู้แทนรัฐบาลมอลตา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมอลตา ประธานกิตติมศักดิ์ของสถาบันมหาสมุทรระหว่างประเทศ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเอเธน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมฮิลตันที่ประทับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐมอลตา
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดสุราษฎร์ธานี ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดสุราษฎร์ธานีและทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีซึ่งได้ดำเนินงานชมรม To be Number One ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เน้นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ตลอดจนปลูกฝังแนวความคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดและได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันมีอาสาสมัคร แปดสิบ คนช่วยดูแลให้คำปรึกษาแก่สมาชิกและมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความสุขภายในแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
เราต้องตัดไม่เหรอพี่เราตัดไปแล้วนี่ ก็ตัดไปแล้วสองบรรทัดสุดท้าย ข่าวต่อไป
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังวัดปากน้ำภาษีเจริญทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเนื่องในวันคล้ายวันเกิดสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์อายุครบ แปดสิบเก้า ปีที่พระมหาเจดีย์มหาราชมงคล สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นามเดิมช่วงสุดประเสริฐเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสมุทรปราการบรรพชาเมื่ออายุ สิบสี่ ปีที่วัดสังฆราชาต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำภาษีเจริญฉายาวรปุญโญมีพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ตลอดระยะเวลาได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดจนสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคในปี สองพันห้าร้อยแปด ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญทั้งได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิปัสสนากรรมฐานแก่พุทธศาสนิกชนตลอดจนจัดตั้งมูลนิธิหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเพื่อนำดอกผลมาใช้ในกิจการสาธารณกุศลต่างๆโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงาน Central International Watch Fair สองพันสิบสี่ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาชิดลมทรงเป็นประธานเปิดงาน Central International Watch Fair สองพันสิบสี่ ซึ่งห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบหก ภายในงานมีการเดินแฟชั่นโชว์นาฬิกาโดยนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์นอกจากนี้ยังได้รวบรวมสุดยอดนาฬิกาที่มีคุณภาพจากบริษัทผู้ผลิตแบรนด์ชั้นนำระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์มาจัดให้ผู้สนใจได้เลือกซื้อและเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ให้ไทยเป็นศูนย์กลางธุรกิจกีฬาแห่งภูมิภาคเอเชียโดยจะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้คุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีดิฉันพัชรีสวนสินพงษ์พร้อมทีมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ